มานมานพี่น้องจนได้หาบเมื่อครับผม
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าในเสาร์วันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะมื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า มาพิกัดเฮากับมื้อนี้ขึ้นภูเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมมาผู้จองครับพี่น้อง
ขึ้นภูจองจ้ามื้อนี้
มาตามลา เฮ็ดนาแลครับผมนี่
งานแดสินี่จ้ะ
อื้อ
อืม ขึ้นมาก็พอแล้วจ้ะ อืมดอกนี้ อันนี้คือจุดนี้ อืมงามแฮะ อืม
ดอกงามๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะ อืม
นี่ครับผม นาแลดอกงามๆเลย
อืม ไปจ้ะไปตามลุ้นกันอีกจ้ะ พอแล้วจ้ะ ดอกงามแห้งจ้ะ
นางเอกผู้จองครับผม ภูเขาสีชมพู นางเอกผู้จอง
ดีจัง
อืมดอกงามครับครับผม
ไปจ้ะไปลุ้นกันอีกจ้ะ พอแล้วจ้า ผึ่งเขาสีชมพูจ้ะ อืม
นางเอกครับผมนางเอกผู้จองพี่น้อง
ดอกงามแห้งจ้ะ
นี่ครับผม
จ้ะดอกนึงจ้ะโอ้ยดอกนี่ ดอกนี้ก็งามแท้อ่ะนึงในขาเพิ่นบุ
นางเอกผู้จองครับผม
โอ้ยงามเลยจ้ะ
ผลเขาสีชมพู
ไปจ้ะไปตามลุ้นกันอีกจ้ะ จ้า
นางเอกผู้จองครับผม
โอ้ยเนาะ
ดอกเดียวครับผมนางเอกผู้จอง
ไปจ้ะไปลุ้นกันอีกจ้ะ พอแล้วจ้า เห็ดแดงหนาจ้ะ อืมดอกงามเนาะไอ้เนาะ
งามครับครับผมแดงนาคุณ
อืม
ดอกใหญ่ดอกโต
โอ้ดอกแข็งอ่ะ อืมงามจ้ะ
แดงนาผู้จองครับผม อะไรพี่ครับผม
อืม โอ้เก็บหัว
ครับผม แดงนาผู้จองครับพี่น้อง โอ้ผม นี่ครับผม ผมแค้นหินครับผม ไหนวะเอาดอกหน่อย
แข็งอยู่ไหม
โอ้ยเปื่อย
ดอกมันแข็งเนาะ
ดอกหน่อย เอาไปดูครับผม บานก่อนครับผม ดอกนี่
ดอกนี้งามแฮง
บาน
เป็นบานอยู่แต่เพิ่นแบบแข็งแบบแข็งเลย จ้ะ พอแล้วจ้า ดอกงามแฮงจ้ะ ไปจ้ะไปดูกันจ้า เห็ดขาวดินจ้ะ อืม ดอกแข็งดีจ้ะ
หมูเป็นกายเบิดครับผม
อืม
แต่ว่าบ่าวโช่นบ่ปล่อยไว้ครับผมปวดเบิ่งขาพี่น้อง
อุ้ยขาเพิ่นมึงติละจ้ะ ขาวดินเลยจ้ะ
เห็ดดินครับผม บ่าวโช่นบ่ปล่อยไว้เลย
อืมดอกงามจ้ะ
ครับผม ดอกงามเนาะนางเนาะ นี่
อืม
นี่ครับผม ที่ นี่ครับผม ออกเป็นหมูเลยเป็นขาวๆเลยครับผม นี่ครับผม
อืม
อืม
นี่อันนี้คือกำลังแตกขึ้นมา อืมขาเพิ่น
ครับผม
อืมดอกงามเลยจ้ะ แกงแซ่บเด้อเห็ดขาวดินจ้ะ เป็นหมูจำแจ่ว
ไปทีครับผม
หมูจำแจ่วก็แซ่บจ้ะ
หนึ่งจำเจียวสมๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดเจียว ซีฟู้ดครับผมหนึ่งแล้วก็จำนี่โอ้ย
อืม
เห็ดมันก็สิเริ่มว่ายแล้วครับผมมันก็สิเหลือแต่เห็ด อันพวกข้าวดินพวกหลังนาแลนี่แหละครับผมหลาย แต่ว่าเราก็เลือกเก็บเอาแต่ดอก งามๆมันครับผมมัน ดอกงามเนาะนางเนาะอู้จังได้พงเพิ่นคือกายเบิด
จ้ะ หมู่เพิ่นไปเก็บเห็ดหน้าแหล่ติ
แต่ว่าบ่าวโซนมักเห็ดขาวดินครับผม เห็ดขาวดินนี่แซ่บหนึ่งก็แซ่บครับผม เอาแต่สีครับผม ตามมา เขาก็สิเหลือกเอาแต่ดอก พอดีกินครับผม เอาไปหนึ่งจำแจ้วพี่น้อง นี่ครับผม
อืมดอกนี่งามจ้ะ
ลอกเก็บเลยครับผมมาไปพีครับผมบัดนี้ อืม
ดอกงามแฮะ
นี่พี่น้อง มีแต่งามๆเลยครับผม เอาไปพี่ครับผมบัดนี้
ดอกแข็งดีขนาดจ้ะ
ไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อ
พออยู่แล้วจ้าอันนี้แดงนะจ้ะ อืมดอกงาม ดอกงาม มาเลยจ้ะ อืม ดอกงามจ้ะ มาเลยจ้ะ อืม
ดอกงามเนาะ
จ้ะ
ผมแค้นหินครับผม ครับผม
จ้ะ อืม
แดงหนาผมแค้นหิน ผมพี่น้องมันเทาครับผมผม
เท่าอ่ะ อะไรบ้างดอกนี่ อายุ
อืม เมื่อนี้ครับเพิ่นกำลังปูรูครับผมดอกนี่
อืม
แดงหนาแค้นหิน
ดอกงามจ้ะ ไปจ้ะไปตามเพิ่นกันอีกจ้ะ อ่ะอืม ดอกงามแฮงจ้ะ อืม
หนาแหละสีชมพูครับผม
อืม
สีชมพูอองตองเลยพี่น้อง ครับผม ดอกบานงาม
อืมบานแข็งนะนะ งามไหมจ้ะ อืมดอกนี้งามไหม นี่จ้ะ อืมเป็นหลุมแล้ว ได้บ่ได้ อืม แข็งดีแฮงจ้ะ อืม ดอก อืม ดอกงามแฮงจ้ะพี่อ้าย เอาดอกพี่ก่อน อืมดอกงามแฮงจ้ะ นี่จ้ะดอกใหญ่แฮง เป็นมัน ผลขึ้นจากที่ดินจ้ะไปจ้ะไปตามลุ้นกันอีกจ้ะ มาจ้า
ได้บ่
นี่ อืม ไปจ้ะ อืม ดอกงามหน่อยนะ อืม
แบบจูมครับผม
แบบนี้ได้หน่อยนะ เป็นอะไรอยู่โอ้ย
งามคัก
แต่สะอ่อนนี่จ้ะ เอาเลยจ้า ดอกงามนี่จ้ะ อืม อืม ไปจ้ะ นี่จ้ะ อืมดอกงามจ้ะ
แดงน้าผู้โจง ดอกงามๆเลยครับผม
อืมดอก
มันออกคมแคนหิน
ดอกขึ้นค่ะ อืมดอกงามจ้ะ แข็งดีขนาดจ้ะ
ได้บ่
อืมเลย
บ่ได้ก็บ่เอา เอาดอกหน่อยมันทั้งที มาทั้งทีมาทั้งที ตัวนี้บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ดอกพี่น้อง ดอกเพิ่นก็ได้แข็งบ่
แข็งดี
แข็งกับพอได้ครับผม
ไปจ้ะ อืมงามนี่จ้ะ อืม พอแล้วจ้าเห็ดหลังแหล่จ้ะ เห็ดหน้าแหล่จ้ะ โอ้ย
ครับผม นี่ดอกดอกบานครับผม
อ่าโอ้ยดอกแข็งแรงอ่ะ อันนี้อันปวกเจ้าเพิ่น ดอกงามนะ ปวกเจาะ อืมดอกงามแฮะ พอแล้วจ้า นักหกแดงดงจ้ะ สองดอกจ้ะ ไปจ้ะไปตามดุนกันจ้าของเลยจ้ะ โอ้ยดอกงามแฮะ อืม ตัวนี้บ่ได้ละหมดขึ้นมา ปวกกิน ปวกกินเพิ่นมาเอานะ
อืม อืม
พี่จ้ะ
หมูรุดครับผม
หมูกระดุด
เก็บน้ำกลนหมู
ปวกก็กิน เอาดอกนี้ งามเลยจ้า ไปจ้ะไปลุ้นกันอีกจ้ะ
นี่นี่ดอกนี้
โอ้ยปวกเจอเพิ่น เดี๋ยวจะดอกเพิ่น อืม อืม จ้ะ
ดอกงามๆเลย
งามจ้ะ
นี่ครับผมอีกดอก
อืม
ผลงานเฮามื้อนี้ครับผม สามกระตาเลยพี่ดอก ก็สิมีเห็ดขาวดินครับผม เห็ดแดง หนาครับผม ละโงกก็มีนาแลก็มีครับผมผึ่งเขาสีชมพูก็มีครับผม ละโงกแดงดงครับผม คักคักมื้อนี้ครับผมครับผมมื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ